ครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข แล้วก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับ เพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว แล้วก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ โอ้ยหลายท่านถามกันมาอย่างมากมายทีเดียวนะครับ มันจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากดาวราหูที่กำลังจะย้ายราศี ดาวราหูเนี่ยสถิตอยู่ณราศีสิงห์มาปีครึ่งแล้วนะครับ และดาวราหูกำลังจะย้ายราศีในช่วงวันที่สี่สิงหาคมย้ายมาอยู่ที่ ราศีกรกฎ และนี่คือคลิปคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ว่าดาวราหูได้ย้ายมาทับลัคนาท่านแล้ว ชะตาชีวิตท่านจะเป็นอย่างไร โอ้โห นะครับ ดาวราหูย้ายตรงนี้นะครับนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ ลัคนาราศีกรกฎอย่างมากมาย ดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่เมื่อมาทับราศีใดแล้วนะครับ มันมักจะมีการ จบบางทีก็จบของสิ่งเก่าๆแล้วก็มาเริ่มสิ่งใหม่ๆ เพราะดาวราหูนี่เป็นดาวใหญ่ เวลาเราดู astrology หรือโหราศาสตร์เนี่ยครับ ดาวมันมีสิบดวงอ่ะ แต่ว่าดาวที่มันส่งผลอานุภาพที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็เช่นดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวเสาร์นี่แหละครับ ดาวราหูย้ายมาทับลัคนาราศีกรกฎนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับ ให้ท่านสังเกตดูตัวท่านเองให้ดี ดาวราหูนั้นมาจากภพมรณะ และย้ายมาทับลัคนาราศีกรกฎนั่นหมายความว่าการจบของสิ่งเก่าๆแล้วก็มาเริ่มในสิ่งใหม่ๆ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านมีโอกาสที่จะได้ ก่อตั้ง ได้เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สลักสำคัญในเรื่องของงาน การงานแม้มันจะยากแม้มันจะเต็มไปด้วยการต่อรอง แต่ให้ท่านรู้เลยว่าท่านไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยเปล่า ดาวราหูย้ายตรงนี้แหละครับ มันเป็นช่วงที่ท่านจะต้องสร้างตัว จะต้องสร้างตัว ท่านใดที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ หรือบางท่านมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะครับ เช่นมีความปรารถนาที่อยากจะโยกย้าย ท่านได้ย้ายแน่ ดาวหูทับทีไรนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนก็ย้ายไปต่างประเทศเลยก็มีนะครับ บางบางคนก็ย้ายออฟฟิศย้ายบ้องย้ายบ้านอะไรก็ว่ากันไป นะครับ แม้มันจะมีความยุ่งยุ่งฉุกละหุกอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายนั่นเอง นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในกรณีที่หนึ่งคือให้ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าท่านใดมีผู้ผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วและอายุไขท่านมากแล้วนะครับอันนั้นก็ต้องตามอายุไขนะครับตามสิ่งที่ธรรมชาติเขาให้มานะครับส่วนท่านที่นะครับท่านที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุคือเขาเรียกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพท่านให้ดีหรือแม้ตัวท่านเองก็แล้วแต่นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎก็พยายาม รักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องเรื่องของกระเพาะอาหารเรื่องกระเพาะอาหารอาหารการกินผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับมดลูกมดลูกอะไรเงี้ยนะครับระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนในเรื่องความรักอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎตรงนี้ว่า เมื่อดาวราหูมาทับตำแหน่งดวงท่านเองนั้นนะครับมันส่งผลแบบนี้ครับท่านเองก็จะมีความรู้สึกทุกข์ปนสุขอึดอัดใจในเรื่องความรักอยู่บ้าง นะครับแต่ความอึดอัดใจตรงนี้นั้นมันก็มีแฝงไว้ด้วยความปรารถนาลึกๆเช่น ท่านคบใครคนใดคนหนึ่งมาแบบไม่เปิดเผยลึกๆใจท่านก็คิดว่าไอ้ห่าเอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้คบเปิดเผยเหมือนชาวบ้านเขาสักทีวะ หรือใครคนใดคนหนึ่งซึ่งไปเจอรักซ้อนมาก่อนหน้านี้พอดาวราหูมาทับตรงนี้นะครับคุณก็มีความรู้สึกว่า โอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปว่าไอ้ความรักตรงนี้อยากจะให้มันรู้ดำรู้แดงได้ว่ากันไปแบบชัดๆไปเลย นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นแบบที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้ว นะครับ อีกในหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎที่ได้แฟนอายุแก่กว่าหลายปี นะครับท่านจะมีความรู้สึกทุกข์ใจเกี่ยวกับอุปนิสัยของแฟนสักนิดหนึ่ง นะครับและชาวลัคนาราศีกรกฎหลายท่านก็มีความรู้สึกขึ้นมา คล้ายๆกับว่าตัวท่านเองนั้น นะครับ ช่วงที่ดาวราหูย้ายเนี่ย ท่านมีความรู้สึกเบื่อกับสิ่งแวดล้อมเก่าๆอยากจะเปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่มันท่านมีความรู้สึกว่ามันจำเจเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมท่านมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนี่คืออิทธิพลของดาวราหูเต็มๆที่ส่งผลกับดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ผมขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับในเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ก่อตั้งบริษัทหรือทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบริษัทมาก่อนหน้านี้แล้วมันไปไม่ได้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วตัดสินใจปิดแม่งไปเลยครับแล้วเริ่มสิ่งใหม่ๆดีกว่าเดิมช่วงที่ดาวราหูมันทับลักนี่แหละครับปิดไปเลยครับแล้วเปิดใหม่แม่งดีกว่าเดิมธุรกิจใดที่ทำมาแล้วแม่งเจ๊งอย่าไปถูลู่ถูกังดื้อด้านทำต่อนะฮะ ปิดแม่งไปเลยแล้วเปิดใหม่อันอันใหม่ก็ได้ที่ท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่มันไม่เป็นภาระ มันจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะดาวราหูบอกแล้วว่ามันเป็นการจบของสิ่งเก่าๆเพื่อมาเริ่มสิ่งใหม่ๆแล้วมันมาทับลัคนา ราศีกรกฎแบบเต็มๆนะครับ และสิ่งที่จะบอกกับท่านอีกนิดนึงนะครับว่าการที่ดาวเอ่อมาทับตรงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่ มี ความคิดนะครับมีความคิด ที่นะครับที่อยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตามซึ่งติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษา จังหวะโอกาสท่านมาถึงแล้วครับช่วงที่ดาวราหูทับดวงท่านเองเนี่ยติดต่อกับชาวต่างชาติมีความสำเร็จรับทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน